สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคมนะคะ วันนี้เราได้อยู่บ้านค่ะ เป็นวันหยุดทำงานของเรานะคะ เราก็เลยพอมีเวลาที่จะมาทำอาหารนะคะ วันนี้เราหยุดเราทำอะไรบ้าง เราเก็บกวาดบ้านแล้วก็ ซักผ้าเปลี่ยนที่นอนอะไรทุกอย่างนะคะ ในหนึ่งวันที่เราจะทำได้เนาะ แล้วก็พอมีเวลาเหลือสักสองชั่วโมงนะคะ ก่อนที่คุณเขาจะกลับมาจากทำงาน แล้วก็ เราจะมีออกไปดินเนอร์กันข้างนอกค่ะ นานๆทีนะคะ หนึ่งอาทิตย์หนึ่งวัน ที่เราว่างนะคะ เพราะปกติเราทำงานนี่มันเลิกดึกไงคะ สองทุ่มกลับมาถึงก็ หมดแรงแล้วค่ะ บางวันก็ได้กิน บางวันก็ไม่ได้กินมื้อเย็นเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำยาปลากะทินะคะ น้ำยา ปลากะทิ เราใช้ตัวนี้ค่ะ ปลาทูน่าในกระป๋องนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วค่ะ เราไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ คุณเขาจะมารับไปดินเนอร์ข้างนอกค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดเราจะไปทานอาหารกันข้างนอก แต่เราทำน้ำยาปลากะทิไว้ให้เขากินตอนที่ เราไม่อยู่เราไปทำงานนะคะ ทุกวันเราทำงานแล้วเลิกดึกค่ะ กลับมาไม่มีเวลาแล้วค่ะ เหนื่อยมาก สิบเอ็ด ชั่วโมงที่เราทำงานนะคะ อยู่ที่เมืองไทยยังไม่ทำงานหนักขนาดนี้เลยค่ะ อยู่อเมริกาเราต้องรีบทำงานรีบเก็บเงิน เพื่ออนาคตนะคะ เวลา ใช้ให้มันรวดเร็ว เราต้องรีบทำค่ะ <laughs> รีบตักตวงค่ะ ยิ่งตอนนี้ประเทศชาติมัน ทุกอย่างขึ้นราคาหมดค่ะ ที่เมืองไทยว่าขึ้นราคาน้ำมันทุกทุกทุกอย่างนะคะ ที่ที่ดูข่าวมานะคะ ใน เฟซบุ๊ก ในอะไรเนาะ แต่ที่นี่ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ ราคาอาหารปรับขึ้นเหมือนกันทุกคนทุกทุกที่นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็ต้อง ระวังเรื่องการใช้จ่ายค่ะ แต่ถามว่าอยู่ที่นี่มันก็ยังมีค่าเงินที่มันสูงกว่า มันก็ยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ เราก็ต้องรีบเก็บเงินรีบทำงานนะคะ เพื่อความไม่ประมาทกับชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องรับมือให้ได้นะคะ เราผ่านมาทุกเรื่องแล้วค่ะ ผ่านมาเรื่องเลวร้ายสุดๆในชีวิตเราผ่านมาแล้วค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะไปต่อได้ไหม เราจะแกร่งขึ้นไห นะคะ ที่นี่เรียนรู้ให้เราใช้ชีวิตได้เก่งขึ้นแกร่งขึ้นค่ะ อะไรที่เราไม่เคยทำ เราต้องทำอะไรที่เราไม่เคย เห็นเราก็เห็นนะคะ ศึกษากันไปค่ะ พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ อยู่ที่ไหนก็ เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน น้ำยาปลากะทินะคะ เราเก็บไว้ให้คุณเขาทานตอนที่เขา อยากอยากทานเมื่อไหร่ก็เอามาทานนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะสักครู่ค่ะ เราตั้งกะทิให้เดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ พริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ผสมกับพริกแกงที่เราตำตำไปแล้วด้วยค่ะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ เราตั้งไฟตั้งกะทิไว้ให้มันเดือดก่อนนะคะ เราใช้ กะทิผงค่ะวันนี้เพราะว่ามันหมดนะคะ นี่คือ ทูน่ากระป๋องค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเราไม่อยากเอาปลาทูออกมานะคะ เราก็เลยใช้ตัวนี้ทำไปเลย โขลกเครื่องแกงพริกแกงกับพริก หอมกระชายเพิ่มเติมค่ะ แล้วเราจะใช้ปนกับพริกแกงนะคะ กระชายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ เราบอกให้คุณเขาซื้อมาให้หน่อย ตัวนี้มันหมด ให้เขาดูรูปภาพแล้วไปซื้อ นี่คือสิ่งที่เขาซื้อมาค่ะ เราบอกให้เอาแบบนี้แค่นี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาได้มา กินกันทั้งปีค่ะ ค่อยหมด ขอบคุณมากค่ะ ซื้อมาเหมือนประชด <laughs>
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I've seen a lot of change,
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและ
been through a lot of pain.
ติดตามนะคะ
Some things are not the same
เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปทุกคลิปนะคะ
as they were a year ago.
แล้วเจอกัน ใหม่
But all will be okay,
คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
I move on each and every day.
ขอบคุณและสวัสดีนะ คะ บ๊ายบายจ้า
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for